เมื่อวานนี้ผมบอกเรื่องการไล่สีน้ำหนักไปแล้วนะฮะ ไล่น้ำหนัก และทำวงกลมนะครับ นี่ผมก็จะใช้แผ่นเดิม มาทำฝึกการเขียนดวงตากันนะฮะ วันนี้จะเริ่ม วาดรูป แบบจะเข้าสู่หน้าคนแล้วนะฮะ ยังไงก็ค่อยๆฝึกกันไป ก็ก่อนอื่นเราจะร่างรูปตาไว้ก่อน แล้วก็จะใช้พู่กันแหลมเล็กๆ ประมาณเบอร์เนี้ยฮะ ล็อกรายละเอียดต่างๆไว้ก่อน นะฮะ เดี๋ยวจะล็อกให้หมดก่อนแล้วก็จะมาลงอีกทีทีหลังนะครับ ครับ ตอนนี้เรากำลังล็อก ตามเส้นที่ว่า ควรจะเน้นนะครับ ผมไม่แนะนำให้ล็อกเป็นเส้นหนามาก หรือว่าดำมากนะครับ เพราะว่ามันจะบังคับลำบากแล้ว จะดูแข็งเวลาเขียน อย่างตาล่างเนี่ย เน้นให้เบาที่สุดนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นส่วนที่รับแสงไม่มีเงาตรงนี้เท่าไหร่ มีแค่ชั้นผิวหนังที่ว่ามันดูมีความหนาขึ้นนะครับ เอาละ ตอนนี้ผมล็อกเสร็จแล้ว ส่วนแรกที่ผมจะทำ เมื่อวานนี้ผมสอนเขียนวงกลมไป ก็เราลองมาเขียนวงกลมดู แต่มันวงกลมดำที่สุด จุดนี้ฮะจะดำมาก เราจะจุ่มสีแบบว่าไม่ต้องทดสีเลยนะ ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดำก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำตามขอบข้างล่าง นะครับ พอเราลงในตานี้ดำสนิทแล้ว เราก็จะมาทำส่วนที่อยู่ข้างๆ สังเกตดู ตรงนี้เขาเรียกว่ากรวยตานะฮะ กรวยตานี่เขาจะ ขยับเข้าหาตรงกลางตาตลอดเป็นเส้นนี้ฮะ บางคนลงธรรมดาไม่ถูกต้องนะครับ เราจะต้องสังเกตว่า มันเป็นยังไงที่เราเขียน เพราะว่า บางทีเนี่ย เราลงแค่เรียบๆไปมันจะไม่ธรรมชาติ กรวยตาส่วนใหญ่จะเป็นแท่งเข้าไป ถึงกลางตาเนี่ยนะครับ ตัวสีขาวนี้เราจะ เว้นเอาไว้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปลงสีลงไปเนี่ย พอเราจะลบออกมาอีกทีแล้วจะไม่ใสนะ ส่วนไหนที่เราอยากให้ขาวสะอาดจริงๆ เราต้องเว้นเอาไว้นะครับ แล้วครับผมลงกรวยตา เดี๋ยวเราค่อยมาลงน้ำหนักเพิ่มนะครับ เพราะตอนนี้ลงแค่รายละเอียดก่อน หัวตาตรงนี้จะเป็นต่อมน้ำตานะครับ ตาคนจะเป็นรูปวงกลม ฝังอยู่ในเบ้าตาอีกทีหนึ่ง ผมบอกวิธีการเขียนวงกลมไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็จะมาลงรายละเอียด เพิ่มแล้วก็ลงแสงเพิ่ม ลงน้ำหนักเพิ่มนะครับ ควรจะฝึกไว้หลายๆลูกเหมือนกัน ตอนผมเรียนผมฝึกเป็น100ลูกนะฮะ แต่นี่ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกว่างตอนไหน เอาละครับ นี่แบบคร่าวๆนะฮะ แล้วเราก็จะใช้โปรแกรมนี้ปัด ฝุ่นออกให้หมด ต่อไปนี้ผมจะลง น้ำหนักรอบตานี้ก่อนแล้วค่อยมาทำตรงกลางอีกครั้งนะฮะ น้ำหนักรอบตาคือพวก ตาสองชั้น นะครับ พอลงได้อย่างนี้เราก็ลงน้ำหนักรวมๆก่อน ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เป็นเงานะฮะ เพราะว่าหนังตามีความหนา เขาก็จะ บังไว้ส่วนหนึ่งเป็นเงาออกมา เป็นเงาตกจากหนังตามา ผมจะย้ำเสมอว่าควรจะทำให้วัตถุสองสิ่งที่ว่าไม่ติดกันเนี่ย แยกกันนะ ตัวนี้จะเป็นส่วนขนตาซึ่งเราจะลงเงาของขนตาก่อน ขนตาจริงๆเนี่ยเราจะลงทีหลัง เพราะว่าเงานี่จะอยู่ข้างล่างขนตาอีกที หนังตาล่างนี่จะต้องเบาหน่อยเพราะว่าเป็นส่วนที่รับแสงเพราะส่วนใหญ่แล้วแสงจะมาจากด้านบนนะครับ พวกนี้เขาจะมีความกลมความมนของเขาหมดฮะเป็นกล้ามเนื้อที่ว่าซ้อนกันทำให้มัน ดูกลม จะไม่มีน้ำหนักเดียวนะฮะจะต้อง ไล่น้ำหนักเอาเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะลองไล่น้ำหนักดูเรื่อยๆนะครับ นะครับเราได้อย่างนี้แล้วเราก็จะมา ลงอีกครั้งเป็นหนังตานะ พู่กันเราจะใช้ไม่เยอะครับใช้ประมาณนี้ เนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้ยางลบด้วยนะฮะ ผมจะแนะนำเป็นคร่าวๆไปแล้วก็ไปหา ต่อยอดกันเอาเองนะเพราะว่าเวลาผมมันน้อยมาก ตัวนี้จะเป็น ขนตา ขนตาจะอยู่แถวบริเวณนี้จะไม่อยู่ติดนะฮะจะอยู่แถวนี้ นี่นะครับ จะอยู่เลยมานิดนึง อย่างขนตาล่างก็จะอยู่แถวนี้ไม่อยู่ติดขอบ เพราะเขาจะ เว้นระยะของความหนาของหนังตาไว้หน่อย ตัวลูกตานี่มันจะขึ้นอยู่กับเชื้อชาติด้วยนะครับบางคน กลวยตานี่เขาจะเป็นสีฟ้าบ้างอะไรบ้าง แต่ของคนไทยนี่ส่วนใหญ่เป็นสีน้ำตาล ผมเลือกเวลาที่จะมาอัดผิดนะฮะว่ามันเป็นช่วงที่เขาเลิกงานกันพอดี ตอนนี้มัน 5:33 ของวันที่ 15นะครับ เอาละพอเราได้อย่างนี้แล้วเราก็ เริ่มมาเก็บรายละเอียดอีกที ตัวแรกที่ผมจะทำตอนนี้ก็คือ ผมจะทำความสะอาดจุดขาวนี้ก่อน เพราะถ้านานไปนี่เดี๋ยวเขาจะช้ำไปหมด ทำความสะอาดจุดขาวเสร็จ เราก็จะมาล็อก ให้เขาคมนิดนึง สำคัญที่สุดก็คือ ดำสุดกับขาวสุดมาเจอกันจะทำให้ตาใสนะฮะ หลังจากนั้นผมก็จะเริ่มทำขนตาละ ขนตาของคนเราเนี่ยจะไม่เรียงเป็น ระเบียบเรียบร้อยนะฮะตามปกติแล้วนอกจากจะไปแต่งขึ้นมา ต้องไปศึกษาตามรูปถ่ายรูปอะไรกันนะฮะเพราะว่า กล้องผม ซูมมากไม่ได้อะ เดี๋ยวผมจะทำขนตาให้เสร็จนะครับ นะครับพอเราได้รูปอย่างนี้แล้วคราวนี้ผมจะมาบอกเรื่องเกี่ยวกับลูกตา ลูกตาของเราจะเป็นสีขาวก็จริงแต่ว่าเขาจะมีน้ำหนักของเขาอยู่ ส่วนที่นูนออกมาที่สุดก็จะขาวนะฮะก็คือส่วนนี้จะขาวขึ้นแต่ส่วนนี้จะเข้าไปอยู่ ในเงาของแสงแล้ว ทำเหมือนกับการเขียนวงกลมเพียงแต่ว่าเราเขียนแค่ส่วนเดียว เห็นไหมครับเราจะทำให้เหมือนกับว่าเขาหุ้มลูกวงกลมอยู่ลูกหนึ่งแต่ว่าเพียงแต่มันจะมีหนัง ห่อไว้อีกชั้นหนึ่งครับ ตรงนี้จะโดนแสงจากด้านบนทำให้มันจะเข้มกว่าข้างล่างเข้มแค่เป็นเงาเฉยๆนะ เพราะแสงมาจากด้านนี้ตรงนี้จะมีเงาตกกระทบลงมาที่ลูกตานิดหนึ่ง แสงจะมาจากฝั่งนี้มากกว่าดังนั้นตรงนี้ต้องเข้มกว่านิดนึงครับ หลังจากนั้นเราก็มาแต่งหัวตาดู หัวตานี่ก็สำคัญนะครับ เราต้องคำนวณว่า ตาเราเนี่ย จริงๆแล้วจะมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ตลอด ดังนั้นความใสความวาวของเขาจะต้องมีแน่นอนนะครับ เพราะน้ำกับน้ำมันนี่จะทำให้เกิดไฮไลท์ขึ้นมา งั้นผมจะกลบน้ำหนักรวมๆก่อนเพราะเดี๋ยวผมจะใช้ยางลบตัดทีเดียวทีหลัง งั้นจะความเงาจะอยู่แถวนี้ด้วยนะฮะเพราะว่า มันจะกระทบกับแสงทำให้เกิดความเงาขึ้น บางคนก็จะใช้จุดนี้เป็นจุด สะท้อนของไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับจะเลยดูใสขึ้นนิดนึง แล้วเราก็ใช้ยางลบเช็คน้ำหนักอีกทีหนึ่ง บางคนถามว่าใช้ EE ทำ ขนตาได้ไหมมันก็ได้นะเพียงแต่ว่า เวลาเขาโดนกับแสงนีออนเวลารูปเสร็จแล้วอะ EE นี่เขาจะ เลื่อมเป็นเงาออกมา ผมเลยไม่แนะนำนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาจบแป๊บหนึ่ง นะครับเราจะใกล้จะเสร็จรูปตาแล้วนะ ถ้าทำจริงๆต้อง ค่อยๆทำไปนะครับอีกหน่อยจะ เขาเรียกว่าชำนาญไปเอง จุดที่คนพลาดที่สุดก็คือเนี่ยแหละครับขนตา ต้องศึกษาอะไร เส้นเขาว่าไปทางไหนบ้าง โดยใช้พู่กันเล็กแข็งๆเนี่ย จุ่มสีแล้วก็ ลงกระดาษเลยนะฮะ ถ้าอยากให้สวยก็ทำขนตาให้ยาวนิดนึง มันจะได้ ดู พลิ้วขึ้น หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บน้ำหนักรวมๆอีกทีฮะ ผมคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ลองไปฝึกดูนะฮะ สวัสดีครับ